เรามาตามสถานการณ์ของลูกพี่คนโตอย่างโทนี่โครสกันหน่อยครับ มีรายงานว่าโครสรอตัดสินใจอนาคตช่วงท้ายฤดูกาลครับ อันนี้เป็นรายงานข่าวจากมาก้าครับรายงานเมื่อคืนนี้ครับบอกว่าโทนี่โครสจะใช้เวลาจนถึงช่วงท้ายฤดูกาลนี้ เพื่อตัดสินใจอีกครั้งว่าจะลุยต่อหรือพอแค่นี้หลังสัญญาปัจจุบันของเขากำลังจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์ปี 2024 ก็คือซัมเมอร์หน้านี้นะครับ โทนี่โครสครับมิดฟิลด์ของเรอัลมาดริดจะตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตตัวเองอีกครั้งครับในช่วงท้ายฤดูกาลหลังมีรายงานก่อนหน้านี้บอกว่าเขาอาจจะตัดสินใจยุติอาชีพค้าแข้งในช่วงซัมเมอร์ปี 2024 แม้จะอายุ 33 ปีแล้วก็ตามแต่โครสยังทำผลงานได้อย่างดี แล้วก็น่าประทับใจกับเรอัลมาดริดนะครับท่ามกลางการเผชิญหน้ากับวิกฤตนักเตะบาดเจ็บของทีมชุดขาวในฤดูกาลนี้ เขายังคงได้รับการยกย่องอย่างสูงจากทั้งเพื่อนร่วมทีมแล้วก็กุนซืออย่างอันเช่ คาร์โล อันเชลติ ก่อนมีรายงานว่าสโมสรต้องการเสนอสัญญาใหม่ให้เขาอีก 1 ปี แม้ว่ายังไม่มีความชัดเจนครับว่าโครสเนี่ยจะต้องการอยู่ต่อหรือย้ายทีมนะครับ โทนี่โครสครับเคยตกเป็นข่าวว่าเขาจะเลิกเล่นฟุตบอลอาชีพหลังจบฤดูกาลนี้ก็คือ 2024 นั่นแหละก็คือซัมเมอร์นั้นนะ แต่โครสอาจจะมีแรงกระตุ้นให้เล่นฟุตบอลต่อไปก็ได้ หลังมีข่าวว่ายูเลียน ไนเกลมันส์ครับกำลังพิจารณาเรียกตัวเขากลับไปติดทีมชาติเยอรมนีอีกครั้ง หลังเจ้าตัวประกาศอำลาทีมชาติตั้งแต่ช่วงหน้าร้อนปี 2021 สำหรับตอนนี้อนาคตของโทนี่โครสยังเปิดกว้างเหมือนกับฤดูกาลที่แล้วนะ เขาจะตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของตัวเองอีกครั้งราวๆเดือนมีนาคมหรือเมษายน ว่าจะอยู่ค้าแข่งกับเรอัลมาดริดต่อไปอีก 1 ปีหรือเปล่านะครับนั่นเลยครับ รอตัดสินใจในช่วงท้ายฤดูกาลสำหรับโทนี่โครสนะครับโอ้โหสำหรับคนนี้ต้องบอกว่าระดับเซียนระดับตำนานนะครับตัวเก๋าของจริงนะครับ world class ระดับสูงเลยสำหรับโทนี่โครสนะครับทุกคนก็มีความคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับ จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผมสำหรับอนาคตของโทนี่โครส